สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ เจ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพุธขึ้นสามค่ำเดือนเก้าปีมะโรงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของนางร้ายหน้าสวยคุณแม่ลูกสองกับข่าวความสัมพันธ์อันชัดเจนกับสามี เหลือเพียงสถานะเพื่อนนะครับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณเป้ยปานวาดเหมมณี ก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะครับ คุณป๊อป <coughs> ล่าสุด ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคุณป๊อปนิธิโพสต์ภาพถ่ายคุณเป้ยปานวาดภรรยาคนสวยขณะกำลังนั่งยิ้มหวานอยู่บนเตียงผู้ป่วยโดยที่ข้อมือมีสายน้ำเกลือติดอยู่นะครับพร้อมแคปชั่นเด็ดอย่าเพิ่งตายนะเดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยงลูกและติดแฮชแท็กกำกับชัดเจน ว่า แท็ก ไอ จี นางไม่ได้นางบล็อกอยู่หลังจากนั้นไม่นานนะครับทางด้านของแฟนๆก็เข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้คุณเป้ยปานวาดกันอย่างล้นหลาม บางท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า แรงไปไหม <coughs> ประเด็นดังกล่าวทำเอาเป็นประเด็นดราม่านะครับ แล้วก็แต่บางคนก็บอกว่าเป็นดราม่าเบาๆเข้าใจว่าเป็นเพียงการหยอกล้อตามประสาเพราะถ้าหากซีเรียสจริงจังคุณสามีคงไม่โพสต์ข้อความลักษณะนี้ออกสื่อนะครับจากนั้นไม่นานนะครับ คุณเป้ยปานวาดก็ดิส ติดดิสเบรกกองเชียร์นะครับโดยโพสต์ภาพคุณป๊อปนิธิสามีโผล่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล คุณเป้ย ก็ไม่ปล่อยให้หลายคนสงสัยนะครับเรื่องของความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกันมานานได้ออกมาเคลียร์แบบชัดๆเลยว่า เพื่อไขข้อข้องใจให้แฟนๆได้กระจ่างกันไปเลยว่าอย่างแรกต้องขอบคุณคุณป๊อปที่มาเยี่ยมนะคะและก่อน จะ เกิดความเข้าใจผิดไปมากกว่านี้ต้องขออธิบายก่อนว่าตอนนี้เป้ยกับคุณป๊อปเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ คุณป๊อปแค่มาเยี่ยม และมาสอบถามอาการเป็นปกติในฐานะเพื่อนค่ะฉะนั้นไม่มีอะไรเกินเลยเราสองคนอยู่ในฐานะพ่อและแม่ที่ดีของลูก งานนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่า ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของคุณเป้ยกันนะครับ คุณเป้ยปานวาดเกิดวันที่ ยี่สิบแปด นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบ ค่ำเดือนยี่นะครับหรือเดือนสองปีมะแม่อายุปัจจุบันคือ สี่สิบสี่ ปี เจ็ด เดือนกับ สิบ วันย่าง สี่สิบห้า นะครับ เรามาโฟกัสเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันเลยแล้วกันนะครับความรักดาวศุกร์มีทั้งผิดหวังสมหวังรวมกันนะครับดาวศุกร์นั้นเป็นบริวารในทางทักษาแต่ก็ไปกระทบหมาอุบาทในทางพระวิชาด้วยนะครับความมั่นคงครอบครัวพันธุจุดนี้มีทั้ง ถือว่ามีปัญหานะครับพันธุไปกระทบพยะหมายถึงความคลุมเครือในการครองคู่มัชฌิมากระทบ พันธุนะครับมีความผันผวนไม่แน่นอนในการครองคู่ เช่นเดียวกันนะครับ ความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือเป็นดาวพุธเป็นดาวสุภเคราะห์ส่วนข้อเสียนั้นอยู่บนฐานสิบเอ็ดราชาโชค หมายถึงความรุ่มร้อนในการครองคู่ความเป็นคู่ครองปัตตนิจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือปัตตนิกระทบทานังคู่นั้นจะเป็นคนมีทรัพย์ส่วนข้อเสียต้องถือว่าหลายจุดเลยทีเดียวนะครับจุดที่หนึ่งปัตตนิกระทบนาวังในอังควิชามีความพลัดพรากแฝงอยู่ในการเป็นคู่ครองนะครับจุดที่สองปัตตนิไปกระทบมหาโจร มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในการครองคู่โดยง่ายนะครับจุดที่สามปัตตนิกระทบมรณะมีโอกาสหย่าร้างในการครองคู่เช่นเดียวกันนะครับจุดที่สี่คุณเป้ยนั้นเป็นคนที่มีเสียงค่อนข้างแตก ผู้หญิงที่เสียงแตกส่วนใหญ่จะอภัพเป็นคู่ครองนะครับในเรื่องในช่วงเดือนจร อายุจรนะครับสี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้าคือเราธันวาหกหกถึงธันวาคมหกเจ็ดเรื่องความรักค่อนข้างมีปัญหานะครับด้วยดาวศุกร์ไปกระทบมหาอุบาทในอังควิชาพันธุไปกระทบใบยะเป็นบริวารในทางทักษะมีปัญหาเรื่องความคลุมเครือในการครองคู่นะครับอุตสาหะไปกระทบภริยังมีเรื่องหนักอกหนักใจเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้าม จะว่าไปแล้วในดวงชะตาของคุณเป้ยนั้นหากจะมีการแตกหักอย่างเป็นทางการน่าจะเป็นช่วงอายุสี่สิบห้าย่างสี่สิบหกนะครับคือเราธันวาหกเจ็ดถึงธันวาคมหกแปดในดวงชะตาของคุณเป้ยนั้นโอกาสที่จะมีคนรู้ใจใหม่นั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าจะให้ดีคู่โฉลกจะต้องเป็นคนต่างชาตินะครับจึงจะดีจะลดความเสียหายในเรื่องของการครองคู่ได้นะครับในดวงชะตาของคุณเป้ยนั้นมีความโดดเด่นเรื่องงานมากนะครับด้วยลาภะนั้นมีสิบเอ็ดราชาโชคมีผู้ใหญ่หนุนนะครับทาสีมีหมาอุดเป็นคนเก่งจะประสบความสำเร็จจากความสามารถของตัวเองได้อยู่แล้วนะครับเรื่องของการดูแลลูกทั้งสองคนนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าในดวงชะตาของคุณเป้ยนั้นโอกาสหย่าร้างในดวงชะตานั้นมีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้นหากรักครั้งใหม่เกิดขึ้นได้คู่โฉลกเป็นคนต่างชาติจึงจะดีนะครับจะลดความเสียหายลงได้ในดวงชะตาคู่ใหม่นั้นมีแน่แต่อาจจะต้องใช้เวลาอีก สองถึงสาม ปีเป็นอย่างน้อย ขอเป็นกำลังใจให้นะครับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเมื่อมีวาสนาต่อกันก็ได้พบกันเมื่อหมดวาสนาก็ต้องแยกจากกันอยู่ดีนะครับหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคุณเป้ยปานวาดให้ท่านผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก ธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีและรู้มากดทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้ความพลาดได้น้อยนะครับข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาใช้อยู่ห้าอย่าง หนึ่งก็คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือบทศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์ที่เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน ค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตา จดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวง แล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับ ซึ่งผมทำรายการไว้มากกว่า สามร้อย คู่ เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัย ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม ในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ